สวัสดีค่ะ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอทองผาภูมิค่ะ วันนี้นะคะทางห้องสมุดนะคะ ก็ได้มีวิธีการทำกระทงแบบง่ายๆค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนของการทำกระทงนะคะ เราก็ไปตัดต้นกล้วยนะคะ ให้มีขนาดตามที่เราต้องการค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรานำใบเตยลายค่ะ มาตัดให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะคะ โดยประมาณค่ะ แล้วก็นำมาพับครึ่งนะคะ เมื่อเรานำพับครึ่งแล้วนะคะ เราก็มาทาบกับต้นกล้วยนะคะ แล้วก็นำเข็มหมุดค่ะ มาเสียบเข้ากับต้นกล้วยค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็พับใบเตยลายค่ะ เสียบเข้าไปรอบๆต้นกล้วยเลยนะคะ เมื่อเสียบรอบต้นกล้วยนะคะ เราก็ทำชั้นต่อไปได้เลยค่ะ อันนี้ชั้นที่สองนะคะ ทำทั้งหมดสามชั้นนะคะ เราก็จะได้กระทงในลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ นี่สามชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ วิธีการพับนะคะ ชั้นล่าง เราก็พับในลักษณะนี้นะคะ ม้วนเข้าหากันนะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วเราก็มาติดด้านล่างของกระทงค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเข็มหมุดค่ะเสียบนะคะ อันนี้คือชั้นล่างนะคะ นี่ค่ะ เสียบในลักษณะนี้นะคะ เราก็จะได้ชั้นล่างของกระทงค่ะ แล้วก็ตกแต่งดอกไม้นะคะ ให้มีความสวยงามค่ะ แล้วก็ปักธูปปักเทียนให้เรียบร้อยนะคะ เท่านี้นะคะ เราก็สามารถนำกระทงไปลอยได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กระทงของเราค่ะ ทางห้องสมุดนะคะ ก็ฝากให้ทุกท่านนะคะ ติดตามคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอทองผาภูมิ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ